สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้เรามาอยู่กับเครื่องโน้ตบุ๊ก Dell นะครับ นี่เป็นตัว 3440 นะครับ 3440 ซีรีส์นะครับ 3000 ซีรีส์นั่นเองนะครับเครื่องมาในอาการเปิดติดนะครับแต่ว่าชาร์จไฟไม่เข้านะครับลอง test เปลี่ยนแบตเตอรี่ดูแล้วก็ชาร์จไม่เข้าเหมือนกันนะครับเนื่องจาก ระบบชุดชาร์จบนเมนบอร์ดเนี่ยเกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะครับเลยทำให้ แบตเตอรี่ไม่ยอมชาร์จนะครับ อันนี้ผมก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับชาร์จมาได้ 62% แล้วนะครับนี่ก็ เสียบอะแดปเตอร์ในการชาร์จอยู่นะครับทีนี้เรามาดูจุดที่ ไฟไม่ออกนะครับ นี่ผมก็จะไล่ย้อนจากตัวขั้วแบตเตอรี่นะครับ ขั้วแบตเนี่ยจะเริ่มจากตรงนี้นะครับขา1 2 3นะครับ1 1 2จะเป็น BT บวกนะครับ
ตัวปอดไม่
BT บวกตรงนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ในการจ่ายไฟนะครับ
กำลังกะว่าส่งกลับโทรศัพท์นะคะพี่
รับไฟจาก V charge มา
ข้างในดีกว่า ปอดทำอะไรคือเรียบร้อย
ให้รีวิวไปแกะซิมเองใช่ปะ
รับไฟจาก IC ชาร์จมานะครับ
เออ
IC ชาร์จก็จะ
แกะได้ หรือว่าแกะไปเลยดีกว่า
ทำหน้าที่ในการเปิดการทำงานของตัว MOSFET นะครับ
แกะให้เลยก็ได้วะจะได้จบ ได้ลิฟต์มันรออยู่ปะ
รออยู่
เปิดการทำงานของตัว
อ๋อเอาเลย
MOSFET ตรงนี้ นี่ ย้อนมาจากตรงนี้นะครับ IC ชาร์จก็
สมายไอทีสวัสดีค่ะ
จะเป็นตัว PU นะครับ 4404 นะครับเป็นชิป BQ 24717 นะครับ นี่อันนี้เป็นตัว
ค่ะอันนี้มี
ชิป
แล้วมีการตอบกลับทางไลน์หรือยังคะ
IC Charge นะครับนี่เป็นแบบนี้
เอาแล้วเรากลับทางไลน์อีกแล้ว
อันนี้คือสาขาไหนคะพี่
มาเข้าไอ้ปาล์มเลยอ๋อสาขาเหรอ
ท่าพระเนอะเจอร้านไหมคะพี่
อ๋อไลน์เหรอ
แต่ไม่มีพนักงานใช่ไหมคะ
ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ผมก็ทำการ
แล้ว
ได้ค่ะเดี๋ยวโทรตามให้เลยค่ะ
เปลี่ยนนะครับ
เบส
น้องน่าจะไปเข้าห้องน้ำเพราะมีพนักงานคนเดียว
อุปกรณ์ไปทั้งหมด 3 ส่วนนะครับก็จะมี
สักครู่นะคะ
ในส่วนของตัว PU
ค่ะ
4403 นะครับ PD 4402 นะครับนี่เปลี่ยนไดโอดตรงนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยน MOSFET ตรงนี้ไป1ตัวแล้วก็ มี IC Charge นะครับที่เป็นตัว BQ 24717 ตรงนี้อีก1ตัว นะครับ เพราะว่ามันทำงานคู่กันหมดเลยนะครับทั้ง3ส่วนเนี่ยทำงานคู่กันหมด
เลสลูกค้ามายืนรอหน้าร้านค่ะ
เราก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัว IC ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อที่ให้ระบบชาร์จจะสามารถกลับมาใช้งานได้นะครับ นี่หลังจากที่ ชาร์จไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็จาก 62 ก็เป็น 64% แล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวเดียวตัวนี้ก็เดี๋ยวนำเครื่องให้ลูกค้า
โอเคนะเดี๋ยว
ได้กลับไปใช้งานนะครับยังไงก็ขอฝากร้าน Smile IT Service ด้วยนะครับมีทั้งหมด 10 สาขาด้วยกันนะครับสามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ Smile IT Service ได้เลยนะครับ